วันนี้ครับ ไม่อยู่ในแผนนะครับ เพราะว่าเคยผ่านที่นี่มานานหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยยังอยู่บุรีรัมย์ตอนนี้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดน่าจะเกิน 6 ปีแล้วล่ะ ผ่านมาอีกทีนึงก็มาเจอร้านคลีนฟาร์มซึ่งตอนนั้นเคยคิดจะแวะอยู่แต่ไม่ได้แวะทีนึง วันนี้ก็ถือโอกาสโดยบังเอิญมาแวะนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงเข้ามา มองเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่พอเข้ามาสัมผัสจริงๆเนี่ย ก็เริ่มคิดว่าคงไม่ธรรมดาแล้วแหละเพราะว่าเห็นสถานีเมืองแปะบ้านยายพิมพ์ที่เป็นลักษณะแบบนี้ จะลองเข้าไปดูว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับ ที่นี่บ้านยายพิมพ์ฮะชื่อบอกแล้วฮะสถานีบ้านยายพิมพ์ โอ้โห ผมว่าหลายคนมาต้องมาเช็คอินที่นี่แน่เลยมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บอู้หูสัมผัสได้ครับ เราเห็นอันดับแรกเลยครับที่ลิโฟนนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ห้อยระยงระยางแล้วก็มองเห็นคล้ายๆเป็น ที่สะสมของสมัยก่อนด้วยนะฮะ มองไปเห็นเถียงนาอันนั้นเกวียนนะครับ แล้วก็เห็นเปาวุ้นจิ้นด้วยนะเปาวุ้นจิ้นเนี่ยคนสมัยก่อนมักจะเห็นอยู่ในผงซักฟอกนะฮะ <laughs> แต่ตอนนี้เรามาเห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้มาบอกว่า จุดแรกเลยนะครับเอานี่เป็นห้องสะสม เราสามารถที่จะนั่งมองเข้าไปฉันคือชาวนานะครับในนี้ก็จะมีในเรื่องของอุปกรณ์ ที่ใช้สมัยก่อนอ่ะอันนี้คุ้นเคยดีมากยังใช้อยู่ครับปัจจุบันนี้คือ เก้าอี้นั่งตัดผม ที่เราเห็นก็จะมี งอบหมวกใหญ่ๆมีกระสวยทอผ้านี่อุปกรณ์ในการทอผ้านะครับทั้งหมดเลยอันนี้อุปกรณ์ในการจับสัตว์น้ำนะครับการประมงตะเกียงพายุ โอ้เยอะเลยอันนี้อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนครับจะเป็นกระโถน ถาดตะเกียงแก๊สนะฮะรวมไปถึงด้วยนี่ครับโอ้ ทันไหมฮะหงฟ้า หงทอง หงพลอย <laughs> สมัยก่อนยี่ห้อเรามี หงอะไรเนี่ย หงเทพหงลุงหงทองหงพลอยหงทอง อันนี้แม่โขงหงฟ้า40 ดีกรีนะครับหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยนี่คลาสสิกมากครับกระติกน้ำเย็นสมัยก่อนหิ้วหิ้วหิ้วนะอันนี้ก็คือ ต้มน้ำปลาร้าแซ่บหลายเด้อนะฮะอันนี้รวมไปถึงด้วยครับหม้อดินนะฮะอันนี้ก็ใบเล่ครับแดงใบเล่สมัยก่อนนะครับไปอีกห้องนึงครับ อันนี้บ้านของพ่อนะครับจุดขายความฝันฉลากกินแบ่งรัฐบาลสมัยก่อนคือลอตเตอรี่ สมัยนี้ลอตเตอรี่จะอยู่ในกระเป๋าตังค์แล้วฮะแต่สมัยก่อนเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือน ตั๋วรถเลยนะ ง่ายๆมีเลขเด็ด710762เนี่ยนะฮะนี่ข้างในครับเป็นห้องของพ่อหลวงของเรานะครับ โอ้จะมีภาพพระกรณียกิจนะครับ ต่างๆมากมายบ้านของพ่อเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอันนี้คือพระปฐมบรมราชโองการรัชกาลที่9คุ้นเคยมากนี่เป็นห้องที่แสดงผลงานของท่านนะภาพ ของท่านรวมถึงธนบัตร เหรียญ ต่างๆมากมายมาดูใกล้ๆได้นะครับมาดูเหรียญดูธนบัตรสมัยก่อนเป็นอย่างไรเขาบอกว่าสมัยนี้ถ้าใครมีเหรียญเก่าๆเนี่ยมูลค่าสูงมากนะฮะ จริงไม่จริงไม่รู้แหละมีคนเคยมาขอซื้อ คนที่ใกล้ชิดเรานะก็บอกว่าเหรียญนี้ขอ 35,000 ได้ไหมนี่เราตะลึงเลยนะเพราะอยู่กับเราเนี่ยเราปากันเล่นกันอยู่เลยฮะคือของบางสิ่งเนี่ยเราอาจจะดูเหมือนไม่มีคุณค่าแต่สำหรับบางคนมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็โหยหากันเหรียญหนึ่งซื้อกันเป็นเกือบแสนนะฮะหรืออาจจะมากกว่านั้นอันนี้คือภาพสมัยที่ท่านทรงครองราชย์แล้วก็มีพระกษัตริย์ต่างๆมามากมายครับอ่ะขออนุญาตพาไปห้องนึงครับ ครับ ก็เริ่มต้นโรงเรียนของหนูเนี่ย อันนี้คือสัญญาณเข้าเรียนนะครับโอ้โหมีกระดานด้วยฮะนี่กระเป๋าสมัยก่อนเป็นแบบนี้ฮะ ห้องเรียนครับ มาดู ภาพประกอบการศึกษาโอ้ยเหมือนห้องเรียนหนึ่งห้องเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเป็นคุณครูหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อุปกรณ์ครับ นี่คืออุปกรณ์ในการลบกระดานนะครับบางทีเด็กเรียนบางคนเนี่ยง่วงนอนดื้อสอนไม่จำนะถึงเวลาละก็จะเอาเนี่ย ปาปึ้งไปเลยนะของเด็กนั่นเด็กนักเรียนอ่ะวันนี้ไม่ไปเรียนเหรอครับ เดี๋ยวเรียนห้องนี้นี่คือห้องเรียนสมัยก่อนจะเป็นโต๊ะประมาณนี้นะฮะคุณครูก็จะนั่งประมาณนี้นั่งประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอ้สวยงามมากครับนี่คือห้องเรียนนะครับมีลูกลงลูกโลก คัดก่อนครับ หนังสมัยก่อนนะครับ คลีนราม่านะครับในนี้เราก็จะรวมไว้เลยครับ เก้าอี้นั่งดูหนังสมัยก่อนนะโต๊ะจะเป็นแบบนี้นะฮะสมัยก่อนนั่งดูหนัง โต๊ะก็จะพับได้นะฮะแล้วก็จะมีโปรแกรมหนังต่างๆมากมายนี่คือเครื่องฉายหนังสมัยก่อนนะฮะ สมัยก่อนห้องดูรีครับ ก็ วันวานภาพยนตร์คงจำได้ดาราเหล่านี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ โปสเตอร์หนังเนี่ยเขาจะใช้วิธีการ วาดเอานะครับซึ่งสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพโปสเตอร์อะไรถ่ายเอาเลยแล้วก็หรือบางทีก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นทีวี เป็นจอทีวีนะหรือเป็นจอเลเซอร์อะไรต่างๆนี้ก็พิมพ์ลงไปเปลี่ยนปุ๊บปั๊บ ซึ่งเปลี่ยนได้แป๊บเดียว ซึ่งมันก็ไม่ค่อยคลาสสิกเหมือนกับ ภาพวาดนะฮะภาพวาดอันนี้คือเป็น วันก่อนอยู่นะนั่นคือ เรามองแค่เห็นอันนี้คืออุปกรณ์ในการฉายหนังสมัยก่อนนี่ก็จะเป็นแผ่นฟิล์มนะแผ่นฟิล์มที่ถ่าย แล้วพอฉายไปบ่อยๆเนี่ยแผ่นฟิล์มมันก็จะเริ่มเก่าขาดหนังตัดอะไรประมาณนี้ คงทันนะหนังกลางแปลงสมัยก่อนนะครับอ่ะขออนุญาตไปอีกห้องนึง เราจะ ตอนนี้เราไปที่ห้องโค้กฮะอันนี้คือเข้ามานี้ปุ๊บเราจะเห็นโอ้โห ห้องโค้กจริงๆครับ เต็มไปด้วยโปสเตอร์ของโค้กตัวอย่างโค้กสมัยก่อนอันนี้ดูจากฝากีบเนี่ย น่าจะอายุเกิน50 ปีแล้วโค้กเหล่านี้นะ จะมีแก้วโค้กนะฮะต่างๆมากมาย ศิลปินที่เป็นพรีเซนเตอร์ของโค้กอย่างนี้เบิร์ดธงชัยสมัยยังอ้อๆหนุ่มๆนะอันนี้คือพุ่มพวงดวงจันทร์สมัยสาวๆนะจำได้ไหมฮะ อันนี้ก็จะมีรถโค้กของที่ระลึกต่างๆมากมาย
เอาอันนี้ออกให้หน่อย
โอ้โหนี่ก็เป็นโค้กกระป๋องสมัยใหม่สมัยเก่า เยอะเลยนะครับเอาละมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บอันนี้คือในห้องที่เราเห็นต่อไปเราจะพาออกไปสู่บริเวณด้านนอกครับ เราก็จะเห็นว่ามีลานเด็กเด็กเล่นเยอะแยะมากมายมีตึกมีบ้านนะครับนี่ก็คือสถานีรถไฟเลยบ้านยายพิมพ์บุรีรัมย์นะครับ ที่นี่กินฟาร์มจุดรอแฟนสถานที่สวยงามมากเลยนะครับ ขึ้นไปชมนะฮะแล้วก็มีสวนเด็กเล่นสวนหย่อม โอ้โหนั่งเล่นได้สบายๆนะคือเราเห็นบรรยากาศที่เป็นมุมโดยรอบเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างสบายในยามเย็นฮะแล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปเช็คอินมีปืนใหญ่ครับแล้วก็มีฉันส่งความคิดถึงให้เธอนี่ตู้ไปรษณีย์สมัยก่อนเดี๋ยวนี้เขาไปรษณีย์คงจะไม่ได้มีใครส่งกันแล้วล่ะ สมัยก่อนนะฮะแล้วก็มีจุดต่างๆที่ก็ทำมาที่นี่คือคลีนฟาร์มจุดรอแฟนจุด ต่างๆมากมายครับบรรยากาศดีมากส่วนที่เราเห็นจุดนั้นคือ เป็นจุดที่เรียกว่า ขายอาหารนะฮะรวมถึงก็มีภาพปั้นของแพะของแกะ นี่รวมถึงม้าโยกนะฮะ เด็กๆชอบกันม้าโยกเงานะอันนี้น่าจะสึกแล้วล่ะ อันนี้คือเป็นสนามเด็กเล่นเนี่ยแล้วก็มีจุดถ่ายภาพสวยมากเลยนะฮะ รวมถึงด้วยฮะตรงด้านนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ ร้านทานอาหารมุมกาแฟนะครับ ชอบมากเลยนี่คือในเรื่องของชิงช้าสวรรค์นะครับ ดูแล้วใช้ได้ครับอุ้ยหวาดเสียว มีใครบ้างครับที่ยังไม่เคยชิงช้านะครับ นะดูไปอันนี้เริฟนะฮะ รวมถึงด้วยมีรถฟิโน่เก่าๆและจุดนี้ เล่นชิงช้าได้เลยนะครับ ตอนนี้ เริ่มหิวละ
พ่อแกว่งหน่อย
โอเคแกว่งให้หน่อยแกว่งให้หน่อยได้เลยได้เลย แล้วแกเล่นชิงช้าเสร็จเนี่ยเราก็จะไปทาน
แกว่ง
ข้าวกันนะครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็คงที่จะ ขออนุญาตนะครับไปทานข้าวด้านในครับตรงนั้นก็จะจัดไว้สวยงามมากมายก็บอกว่ามีอาหารอร่อยมากมายก็ไปพิสูจน์แล้วนะครับเห็นไหมครับ
พ่อแกว่งเองอ่ะ
เราจะไป ทานอาหารกันแล้วนะครับเขาบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะฮะแต่จริงๆครับปุ๊บไม่ใช่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะจะมีสเต็กเฟรนช์ฟรายอาหารต่างๆโอ้เยอะมากมายรวมถึง เครื่องดื่มนะครับ นะฮะ มาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศของที่นั่งได้เยอะเลยแต่คงขออนุญาตที่จะทานอาหารก่อน ทานอาหารเสร็จปั๊บเรื่องอะไรปุ๊บเสร็จปุ๊บก็จะมาอีกทีหนึ่งตอนนี้ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่อยู่ในแผนนะครับ มาทานอาหารที่คลีนฟาร์มนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นร้านอาหารด้วยด้านหลังที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปลูกเมลอนพันธุ์ญี่ปุ่น อาหารปลอดสารพิษที่เป็นเห็นขาวๆนะครับเมื่อกี้เราก็ไปแอบดูแล้วแหละแต่เราก็ เห็นแล้วได้ทานแล้วอร่อยด้วยนะครับ ส่วน นี่ก็คือ เหนื่อย <laughs> ขออนุญาตเอาเป็นว่า วันนี้มีความสุขมากครับ ที่ได้มาบุรีรัมย์แล้วก็มีโอกาสได้ผ่านมาทานอาหารที่คลีนฟาร์มที่นี่อาหารอร่อยมากเจ้าของอัธยาศัยไมตรีมาก รวมถึงเราได้ทานอาหารที่ปลอดสารพิษสดๆอย่างเมลอนพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ผักสดส่งสลัดส่งสเต็กมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยอาหารต่างๆเยอะมากมายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเมลอนปั่นเมนูต่างๆเยอะมากมายนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ผ่านมาได้ครับคลีนฟาร์มที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง10 กิโลเมตรนะครับถ้ามีโอกาสก็มาได้ครับกับที่นี่ถ้าสนใจไงปั๊บเดี๋ยวผมขึ้นนี้ไปให้เลยนะครับ กับเฟซของคลีนฟาร์มนะครับ